สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดจดทะเบียนรถใหม่ 7 เดือนแรกปี 2564 นะครับ วันนี้จะพามาดู 13 จังหวัดที่จดเยอะที่สุด ช่วงต้นคลิปไปดูผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ วันนี้จะพามาดูนะครับ ยอดจดทะเบียนรถใหม่ 13 จังหวัดที่จดเยอะที่สุดนะครับสำหรับช่วงต้นคลิปพามาดูนะฮะทางด้านของตัวคำอธิบายก่อน จะแบ่งนะฮะเป็น 2 รุ่นหลักๆ ที่เราสนใจนะครับ ก็คือรย1คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีรถเก๋งนะฮะรถกระบะ 4 ประตูรถ PPV พวก Fortuner นะฮะแล้วก็รย3ก็จะเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคล กลุ่มนี้ก็จะเป็นกระบะแคปนะครับกระบะหัวเดียว พามาเริ่มต้นเลยนะฮะดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มียอดจดทะเบียนรถใหม่นะฮะอยู่ที่ 22,341 คัน แบ่งเป็นรย1นะฮะ 2,286 คันรย3 1,261 คันนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีในกลุ่มที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ในด้านของรถบรรทุกนะฮะรถโดยสารแต่ต้องบอกว่ารถป้ายแดงนะฮะทางด้านของสุราษฎร์ถือว่าเยอะมากนะครับเป็นทางฝั่งรถเก๋ง 2,000 กว่าเลยนะฮะแล้วก็กระบะพันกว่าคัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆนะครับในภาคใต้นะฮะมาดูจังหวัดถัดมาเลยนะครับ ก็คือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นะครับมียอดจดทะเบียนรถใหม่อยู่ที่ 23,462 คัน แบ่งเป็นรย1นะครับ 2,286 คัน และรย3นะครับอยู่ที่ 1,261 คัน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับเมืองท่องเที่ยว ถือว่าเป็นจังหวัดที่หลายๆท่านชอบไปแน่นอนนะครับ มาดูจังหวัดถัดมาเลยนะครับ จังหวัดถัดมาก็คือจังหวัดเชียงราย เชียงรายมียอดจดรถใหม่นะครับอยู่ที่ 27,552 คัน แบ่งเป็นรย1นะครับมากถึง 4,841 คัน และรย3นะครับอยู่ที่ 2,669 คันต้องบอกว่าทางด้านของกลุ่มรถเก๋งนะครับรถกระบะ 4 ประตูนะฮะแล้วก็รถ PPV เนี่ยอยู่ที่เชียงรายจดเยอะมากนะครับเกือบ 5,000 คันเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับในประเทศไทยแล้วก็เชียงรายเองเนี่ยถ้านับรถทั้งหมดนะฮะในจังหวัดเนี่ยถือว่าติด1ใน 10 จังหวัดที่มีรถมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับที่มาดูจังหวัดถัดมาก็คือจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลามียอดจดรถใหม่นะครับ 27,973 คันรย1นะครับมากถึง 7,100 กับอีก 5 คันรย3 2,353 คัน ทางด้านของสงขลานะครับโอ้โหนี่รถเก๋งนะฮะ 7,000 กว่าคันเลยนะครับในยอดจดทะเบียนก็คือทางด้านของจะมีเมืองใหญ่นะครับเป็นหาดใหญ่ด้วยสำหรับสงขลา เป็นเมืองที่มีความสำคัญหลายเรื่องเลยนะฮะเรื่องการศึกษาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการค้าขายถือเป็นเมืองที่สำคัญจังหวัดหนึ่งเลยนะครับของประเทศไทย มาดูจังหวัดถัดมานะครับก็คือนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชมียอดจดทะเบียนรถใหม่นะครับ 28,394 คัน แบ่งเป็นรย1นะครับ 4,867 คัน และรย3นะครับ 3,000 กับอีก 55 คัน สำหรับนครศรีธรรมราชนะครับตัวเลขตอนนี้รถกระบะนะฮะทางฝั่งรถกระบะต้องบอกว่าค่อนข้างจะเยอะแบบมากๆเลยนะครับ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับอยู่ทางฝั่งภาคใต้นะฮะเป็นศูนย์กลางของหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ จังหวัดถัดมาเลยนะฮะ จังหวัดถัดมาก็คือจังหวัดระยอง ระยองนะครับมียอดจดรถใหม่มากถึง 35,000 กับอีก 3 คันเลยนะฮะ มียอดจดรย1นะครับ 6,205 คัน รย3นะครับ 2,275 คัน จังหวัดทางด้านของระยองนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่เติบโตอย่าง มากมายเลยนะครับสำหรับช่วงนี้แล้วก็มีทิศทางที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองท่าของประเทศไทยเลยนะฮะ นี่มาดูทางด้านของจังหวัดถัดมานะครับก็คืออุบลราชธานี อุบลราชธานีนะครับมียอดจดทะเบียนรถใหม่อยู่ที่ 35,021 คัน ยอดจดรย1นะครับ 5,093 คัน และรย3อยู่ที่ 3,889 คัน ทางด้านของรถป้ายแดงเมืองอุบลนะฮะก็โหเยอะน่าดูนะครับแล้วก็ฝั่งของรถกระบะเนี่ย จดอยู่เกือบๆ 4,000 คันเลยนะฮะก็แสดงให้เห็นนะครับว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีความนิยมรถแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่อุบลเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่มากๆนะครับอยู่ทางฝั่งภาคอีสาน ถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางของหลายๆอย่างการศึกษานะครับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็การค้าการขาย มาดูจังหวัดถัดมานะครับก็คืออุดรธานี อุดรธานีมียอดจดรถใหม่นะครับอยู่ที่ 37,700 กับอีก 6 คันรย1นะครับ ยอดจดอยู่ที่ 5,344 คัน และรย3นะครับอยู่ที่ 2,500 กับอีก 2 คัน อุดรธานีนะครับคือจังหวัดที่ เชื่อมต่อนะครับได้หลายจังหวัดแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือประเทศลาวโดยฝั่งทางด้านของหนองคายไปนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากๆนะฮะในตอนนี้ การค้าการขายก็ถือว่าดีนะฮะ มาดูจังหวัดถัดมาเลยนะครับ จังหวัดถัดมาก็คือขอนแก่น ขอนแก่นมียอดจดทะเบียนรถใหม่มากถึงนะครับ 42,386 คัน รย1นะครับ 8,879 คัน และรย3นะฮะอยู่ที่ 4,556 คัน ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆนะฮะ อันนี้คือขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่เชื่อมต่อไปได้หลายจังหวัดนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานจังหวัดหนึ่งเลยนะครับ การค้าการขายนะฮะในเมืองไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับ ทางด้านขอนแก่นนี่ถือว่าพัฒนาอย่างมากเลยนะฮะ ทีนี้มาดูทางด้านของจังหวัดถัดมาเลยนะครับ จังหวัดถัดมาก็คือ นครราชสีมา นครราชสีมานะครับ มียอดจดทะเบียนรถใหม่มากถึง 47,851 คัน เป็นรย1นะครับ 9,694 คัน รย3อยู่ที่ 4,637 คัน สำหรับนครราชสีมานะครับ หรือว่าเราเรียกติดปากว่าโคราชเนี่ยเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับ ยอดจดทะเบียนโอ้โหรถป้ายแดงนี่ต้องบอกว่าแค่รย1นี่ก็เกือบหมื่นคันไปแล้วนะฮะรย3ที่เป็นรถกระบะก็ไม่ธรรมดานะครับ ยอดจดเยอะมากกับเกือบ 5,000 คัน ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญต่อเนื่องนะฮะสำหรับทางด้านของนครราชสีมา ทีนี้มาดูทางด้านของจังหวัดถัดมานะครับ ก็คือเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับ มียอดจดทะเบียนรถใหม่นะฮะมากถึง 48,614 คันนะครับรย1นะฮะมียอดจดอยู่ที่ 9,800 กับอีก 1 คัน ส่วนรย3นะครับอยู่ที่ 6,240 คัน ทางด้านของเชียงใหม่นะฮะโหรถกระบะยอดจดเยอะมากนะครับรถกระบะอยู่ที่ 6,000 กว่าคันเลย แล้วรย1ที่เป็นรถเก๋งนะฮะรถอเนกประสงค์ต่างๆ ก็อยู่ที่เกือบเกือบหมื่นนะฮะ เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะฮะน่าจะที่สุดแล้วละครับในภาคเหนือของเรานะครับ ถือว่าเจริญมากแล้วก็น่าอยู่มากนะครับสำหรับเชียงใหม่ ทีนี้มาดูทางด้านของจังหวัดถัดมานะครับ ก็คือชลบุรี ชลบุรีนะครับมียอดจดทะเบียนรถใหม่นะฮะมากถึง 75,636 คัน แบ่งเป็นรย1นะครับ 13,962 คัน และรย3นะครับอยู่ที่ 4,248 คัน สำหรับทางด้านของตัวยอดจดเนี่ยฮะโอ้โหต้องบอกว่าทางด้านชลบุรีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นเมืองที่พัฒนาอย่างรุนแรงเลยนะฮะตอนนี้ ยอดจดทะเบียนรถใหม่นะฮะทะลุขึ้นไป 70,000 กว่าคันเลยนะครับ สำหรับทางด้านของชลบุรีนะฮะมีโอ้โหแทบทุกอย่างนะครับเมืองค้าขายเมืองอุตสาหกรรมนะครับเมืองท่องเที่ยว มีครบเลยนะครับเมืองท่าเมืองอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเมืองที่พัฒนาสุดๆทีนี้มาดูทางด้านของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนสูงที่สุดนะครับแน่นอนก็เป็นกรุงเทพมหานคร ยอดจดทะเบียนนะฮะมีมากถึง 491,400 กับอีก 7 คัน ยอดจดรย1นะครับอยู่ที่ 776 คันนะครับ แล้วก็รย3อยู่ที่ 49,800 กับอีก 9 คัน แน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของกรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองหลวงนะฮะก็จะมีทางด้านของหลายๆอย่างการลงทุนนะครับแล้วก็ผู้คนต่างๆก็อยู่ที่เมืองหลวงเยอะก็จะมีการจดทะเบียนเยอะอย่างที่เห็นนะครับ สำหรับตัวยอดจดทะเบียนนี้นะครับก็จะเป็นยอดจดทะเบียนรถใหม่นะครับแต่ว่าทางด้านของรถกลุ่มรถป้ายแดงเนี่ยก็จะมีพวกนี้แหละครับรย1นะฮะรย3ถ้าเราดูเห็นกันเยอะๆนะครับแต่ส่วนอื่นๆก็จะเป็นทางฝั่งของมอเตอร์ไซค์นะฮะทางด้านของรถรับจ้างต่างๆก็มีปลีกย่อยนะฮะแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะในหลายๆจังหวัดก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ